ครับผม ถึงหมายแล้ว เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายครับ ฝนตกแรงครับผม มาใส่ตุ้มครับผม โอ้ย ฝนมาแรงเลยครับ ทุกวันเลย นี่ครับ พรานหนึ่งไปดักหนูครับผม ผมมาใส่ตุ้มปลาไหลเหมือนเดิม 10 หลังเหมือนเดิมครับ เมื่อวานนี้หมานครับ วันนี้ไม่รู้จะหมานไหม มาซ้ำหมายเดิมครับผม ฝนตกแรง ว่าจะไปหมายใหม่เลยไม่ได้ไปครับ ฝนระยองตกดีดีพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันเลยครับเนาะว่าได้ไหมวันนี้ ไปครับผม โอเคครับ มาถึงคันแรกแล้วครับ ถึงอันแรกแล้ว ฝนตกแรงครับ น้ำขึ้นครับนี่ เมื่อวานนี้ผมใส่หม่องนั้นครับเนี่ย นี่มีพี่น้องเขามาหากินนะครับ เขามาใส่บังลานมั่งครับ สงสัยมาใส่ตอนฝนตกครับ ตอนผมมาใส่เขายังไม่มาเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ตุ้มผมใส่ตรงนี้ครับนี่ น้ำท่วมครับพี่น้อง ท่วมอีกแล้ว ฝนตก นี่ครับ คันแรก หมานบ่นอ เมื่อวานนี้ใส่ฝั่งนั้นได้หลายตัวอยู่ครับนะ วันนี้เหลือบ่นอ เบิ่งดู โอ้ย น้ำท่วมตุ้มพี่น้อง หมานบ่นอ หมานบ่นอ ลุ้น โอ้ มีตัวพี่น้อง หมาน หมานแล้วพี่น้อง จากภาคแล้ว หมานครับ คือเก่า คือเก่า อ๋อ กี่แต้มเนาะนี่เนาะ โอ้ย ตายพี่น้อง มันไอ้นี่น้ำท่วมครับผม สามแต้มครับ สามแต้ม สามแต้ม ไป ไปครับผม ครับ มาใส่เบ็ดด้วยครับ พ่อใส่เบ็ดครับ โอ้ย ผมติดมาสามตัวพี่น้อง น้ำท่วมตุ้มอีกแล้วครับผม ตายสามเลยครับ อยู่ไหม อ้าว อยู่ครับผม จากภาคครับ หนึ่งแต้มครับนั่น
ตัวดี ตัวดี
นี่ครับ ปลาเบ็ดครับผม โอเคครับ ผมพยายามตุ้มต่อครับ พี่น้องดูหลังที่สองต่อเลยครับ ใส่ซ้ำหมายเดิมพี่น้อง แต่ว่าย้ายหม่องหน่อยหนึ่งครับ ในวันนี้ใส่อยู่ฝั่งนู้น ลองย้ายมาฝั่งนี้ครับ อันนี้น้ำไม่ท่วมครับ ใส่ไว้สูง แต่จะมีตัวไหม โอ้ มีตัวพี่น้อง มีตัวครับ โอ้ หมานนี่แล้วครับผม หมานนี่แล้ว นี่ครับ นี่ครับ โอ้ มีแต้มครับผม นี่ครับ โอ้ สามสี่แต้มเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับเนาะ ไปครับผม เอา หมาน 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 หมานแล้วพี่น้อง วันนี้เหยื่อไก่ครับผม เหมือนเดิม เหยื่อไก่ครับ ไปครับพี่น้อง หมานครับผม เอามาแล้วครับผม หมานสองหลังแล้วพี่น้อง หลังที่สามครับผม โอ้ย ฝนก็ตกครับผม หลังที่สามเป็นไงครับ เอ้ย ตัวใหญ่ๆ ไปทางใดหมด สามเอาบ่ เอากันครับผม หลังที่สามก็เอาครับผม เอา สามหลังหมานสามหลังเลยพี่น้อง ติดเลี้ยงหลังเลย นี่ครับ หลังที่สามครับผม สองแต้ม สามแต้มครับ ได้ปลาไหลตัวไม่ใหญ่ครับวันนี้ครับ ปลาไหลตัวไม่ใหญ่พี่น้อง ไปต่อพี่น้อง หลังที่สี่เลยครับผม โอ้ย อากาศไม่ดีครับผม เป็นหวัด หลังที่สี่ หลังที่สี่ หลังที่สี่น้ำท่วมอีกแล้วครับผม น้ำท่วมตุ่ม เป็นจังได หลังที่สี่มีตัวบ่ ก็ยังเงียบ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง หลังที่สี่ตัวใหญ่ครับผม นี่ครับ โอ้ ตายเลยพี่น้อง น้ำท่วมครับ ตัวใหญ่ครับนี่ โอ้ นะครับ ติดข้างกันนะครับ ตัวใหญ่ครับ
สามตัว สี่ตัวเลย
โอ้ ปลาไหลเบ็ดครับผม อ้าว มันหมานครับผม โอ้ เมื่อกี้พ่อก็ได้ตัวใหญ่ครับผม ปลาเบ็ดครับผม เอ๊ะ เสียดายตุ่มผมน้ำมันท่วมเนี่ยครับพี่น้อง ตอนมาใส่มันก็ไม่ตกดอกเด้ ฝนเนี่ย เนี่ยท่วมตุ่มนี่แหละครับเนี่ย ท่วมคันมันติดมันก็ตายพี่น้อง เนี่ย เอ้ย นี่ครับ เฮ้ย มีตัวที่พี่น้อง อย่างงี้มีตัวครับ เป็นนักๆ ห่าน ตายนะครับ สองแต้มครับ ตายแหละ นี่พี่น้อง สองแต้มครับ ตายแหละครับนี่ โอ้ ได้สองแต้มครับผม ตัวงามๆ แต่ตายครับผม น้ำมันท่วมครับ เมื่อวานนี้มาใส่ยังไม่มีน้ำนะครับ แถวนี้ ฝนตกดีครับผม มันติดเขาเนาะ โอ้ ไปไปพี่น้องไป วันนี้ผมต้องมาแก้มือใหม่ครับ ใส่บ่อนตื้นๆ แล้วนี่ อันนี้เป็นไงครับผม อันนี้ไม่ท่วม มีตัวไหม เอ๊ะ บัดคันนี้ไม่มีตัวครับผม บัดน้ำไม่ท่วม ไม่มีตัว อันนี้ฟาวครับผม อันนี้คือกาฟาวเนาะ มาเบิ่งหมู่เนี่ยติ หมู่เขาคือยังถืกอยู่ อันนี้ฟาวเฉยเลย ไปครับผม เหลืออีกสี่หลังครับผมพี่น้อง พลาดหลังหนึ่งครับผม ดูมาหกหลังครับผม ถืกห้าหลังครับผม หลังที่เจ็ดเป็นยังไงครับผม เป็นไง ตื้นๆ เป็นไง โอ้ ไม่พลาดครับพี่น้อง หลังที่เจ็ดไม่พลาดครับ ถืกอยู่ครับนี่ครับ สองสามแต้มครับ โอ้ ปลาไหลตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ หมายนี่ หมายเดิมครับผม ไม่ว่าในตัวใหญ่อยู่ ครับ ไปพี่น้อง โอ้ ถือว่าหมานนะครับพี่น้องเนาะ ดูกันยาวๆ เลยครับผม ไปต่อเลยครับ ไปต่อเลย ดูกันยาวๆ เลยครับ มีพี่น้องเขามาใส่บั้งลันครับผม เขามาใส่แซมนำครับ พี่น้องเขามาใส่แซม แต่เขามาตอนฝนหยุดนี่แหละ นะครับผม เป็นยังไงครับนี่ โอ้ ทำไมดังขึ้นอย่างนี้เว้ย จะคืนกันครับ เอาบ่ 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 เออ เอาอยู่แต้มเดียว น้อยๆ นี่ครับ อ่ะ แต้มเดียวก็เอา ไปครับผม หลังที่ 9ครับผม เป็นไงครับหลังที่ 9พลาดหลังเดียวครับพี่น้อง หลังที่ 9โอ้ถือว่าหมานะครับโอ้ยมันเอียงนี่ เป็นยังไง โอ้หลังที่ 9บ่ถือครับผม หลังที่ 9บ่ถือครับพี่น้อง 9บ่เอาเลยครับ เบื้องหลังสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องฟ้าไปแล้ว2หลังครับผม เมื่อวานนี่ฝนมันตกฟ้ามันแรงด้วยครับ ผมก็เลยรีบใส่รีบใส่ครับผม ครับหลังที่ 10มาเนาะหลังที่สุดท้ายเนาะ สุดท้ายแล้ว เอาปะ โอ้มีตัวครับพี่น้องมีตัวครับหลังสุดท้ายครับ น่าจะเป็นตัวเดียวมั้งนี่โอ้โอ้ อีหลีอะไรน้อยตัวเดียวครับ <laughs> ไปโอเคครับผม เดี๋ยวไปสรุปแต้มให้ดูครับผมวันนี้ ไปครับไปที่ไหนครับผมน้ำท่วมครับ ต้น10หลัง โอ้พี่น้องดูตัว <laughs> ครับตัวปลาไหลด้วย โอ้พี่น้องนี่ติด4-5ตัวเลยครับแต่ดูตัวพี่น้อง เอ้ย
จากผัก
พอได้ครัวพอได้ครัว
ไปต้ม
พอได้ต้มหมานหมานพี่น้องหมานทุกหลังเลย แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ ดูครับพี่น้องดู หลายตัวครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับผม นี่ นี่ นี่ครับตัวนี้ตัวงามครับผม นี่ครับ นี่งามครับผม เสียเสร็จเลยพี่น้อง 10หลังครับผมนี่ครับถูกเทปทุกหลังครับผม โอเคครับ พร้อมสรุปผลงานวันนี้ครับ ตุ้มเราครับผม 10 หลัง ติด 8 หลังนะครับ ก็ถือว่าหมานครับผม แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับผม
วิดีโอ วิดีโอ
ครับ
สด
ครับ เสียเสร็จเลยครับ
เสียเสร็จเลย
ครับ
แวะเลย
นี่ครับผม ถือว่าหมานครับ
เดี๋ยวจับเบ็ดออกก่อน
ครับ ถือว่าหมานครับผม
เอาตัวใหญ่ก็มี
นี่ครับ
ก็ต้องเฝ้า
สองสามตัว
นี่ครับ ปลาเบ็ดครับผม นั่นปลาเบ็ดครับผม นี่ครับ ปลาเบ็ดได้ 4-5 โลอยู่ครับ
ที่เชียงคือกว่า
นี่ครับ
ตัวใหญ่
จูเรา 10 หลังก็ถือว่าหมานครับผมนี่
นี่ครับ 10 หลังครับ
แต่ว่าตายครับผม
นู่น 10 หลัง นู่น นู่น ได้
เอาละครับ ดักหนู 10 หลังครับ 1,100 ได้ตัวเดียวครับผม นี่ครับ
จากภาค
โอเคพี่น้อง เดี๋ยววันนี้
ทอดก็ทอด
ไปลุยกันใหม่ครับผม
จากภาคครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อ จากภาค
คุณภาพครับ มันเฉย
มันเฉยเนี่ย
นี่ครับผม ปลาเบ็ดตัวใหญ่ครับ นี่ครับนี่
นี่วางขายเลย นี่คนก็ซื้อดีนะ ว่าสดนี่แถวนครสวรรค์นี่แหละ